หลายคนที่อ่านวรรณกรรมสามก๊กคงเคยได้ยินกันมาตลอดว่าลิโป้คือสุดยอดนักรบที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในยุคสามก๊กทำไมนักอ่านทั่วโลกถึงพร้อมใจกันยกย่องลิโป้ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวมาดามจะเล่าให้ฟังตามวรรณกรรมระบุไว้ว่าลิโป้มีร่างกายสูงใหญ่กำยำล่ำสันสมส่วนและท่วงท่าน่าเกรงขามลิโป้มีความเชี่ยวชาญในการยิงเกาทันและการขี่ม้าเป็นอย่างมากซึ่งเนื้อหาตามวรรณกรรมได้ระบุไว้ว่าครั้งหนึ่งลิโป้เคยห้ามศึกระหว่างกิเหลงขุนพลของอ้วนสุดกับเล่าปี่ด้วยการยิงเกาทันถูกง้าวกรีดนภาของตัวเองซึ่งปักไว้ระยะห่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ได้อย่างแม่นยำส่วนการขี่ม้านั้นเมื่อยอดคนอย่างลิโป้ได้ยอดม้าอย่างเซ็กเธาที่วิ่งได้ไกลวันละ หนึ่งพัน ลี้แล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยในเรื่องของความเชี่ยวชาญบนหลังม้าส่วนเรื่องของฝีมือลิโป้นั้นก็ถือว่าเยี่ยมยุทธเพราะครั้งหนึ่งเคยรบกับสามพี่น้องร่วมสาบานแห่งสวนดอกท้อเล่าปี่กวนอูเตียวหุยมาแล้วโดยที่ตอนนั้นรบกับเตียวหุยก่อนแต่เมื่อเตียวหุยดูท่าทางจะเพลียงพล้ำกวนอูพี่รองก็วิ่งเข้าไปช่วยก่อนที่เล่าปี่พี่ใหญ่จะเข้าไปสมทบร่วมรบกันด้วยอีกทางหนึ่งเรียกว่าสามรุมหนึ่งก็ยังกินลิโป้ไม่ลงสามพี่น้องรุมหนึ่งลิโป้นั่นก็ว่ายอดแล้วแต่ลิโป้ยังเคยต้านทานทหารเอกของโจโฉหกคนพร้อมๆกันที่เมืองปักเอียงด้วยซึ่งนายทหารเอกที่ว่านี้มีชื่อระดับเทาทูเตียนอุยแฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนงักจิ้นและลีเตียนโดยทั้งหกคนนั้นทยอยกันเข้ามาจนท้ายสุดรบกันแบบหกรุมหนึ่งก็ยังกินลิโป้ไม่ลงอีกเช่นกันทั้งหมดทั้งมวลที่มาดามเล่ามานี้จึงเป็นประจักษ์พยานให้เราเห็นถึงการเป็นยอดนักรบของลิโป้ผู้ที่แม้จะไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในวรรณกรรมสามก๊กแต่อย่างน้อยตลอดทั้งเรื่องเราก็ยังไม่เคยเห็นขุนศึกคนไหนที่จะเก่งกาจและห้าวหาญได้เท่าเขาอีกเลยยอดคนต้องลิโป้จริงๆค่ะ